สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง EP นี้ประจำวันเสาร์ที่ 2 มีนาคมพุทธศักราช 2567 ไปรับชมการเตรียมความพร้อมของทีมเยาวชนชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง ก่อนที่จะเดินทางไปทำศึก พัฒนาฝีเท้าสี่เส้าพันธมิตรอะคาเดมี่ณสนามฟุตบอลราชครามสปอร์ตคลับ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันพรุ่งนี้คือวันอาทิตย์ที่ 3 มีนาคม เริ่มเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญผู้ปกครองทั้ง4อะคาเดมี่ 1 ไลออนยูไนเต็ด 2 อยุธยาฟุตบอลอะคาเดมี่ 3 จูเนียร์ฟุตบอลคลับ และ 4 เยาวชนชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมือง เดินทางไปให้กำลังใจชมและเชียร์ลูกหลานกันเยอะๆนะครับ อนาคตวันข้างหน้าอาจจะมีนักเตะจูเนียร์ใน4อะคาเดมี่พันธมิตรของเรา ก้าวเป็นนักเตะอาชีพสโมสรดังๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดทั้งมีธงไตรรงค์ติดหน้าอกก็เป็นไปได้ครับ
โตโยต้าคิงออฟฟุตบอล ราชันแห่งวงการฟุตบอล ไทย เป็นเบอร์หนึ่งมาทุกยุคสมัยเป็นขวัญใจคนไทยตลอดกาลทั้งโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกโตโยต้าลีกครับ สุดยอดศึกฟุตบอลเพื่อสืบสานตำนานฟุตบอลโตโยต้า วันนี้เราขอเชิญชวนน้องพี่เป็นสักขีพยานการแข่งขัน ศึกฟุตบอลโตโยต้าสุดมันเป็นอีกวันที่เราภาคภูมิใจ ขอมุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาให้กีฬาฟุตบอลไทยยิ่งเติบใหญ่อยู่เคียงข้างสังคมไทยตลอดไปคือจุดหมายฟุตบอลโตโยต้า
อย่าเตะ
โตโยต้าราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์โตโยต้าราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกสุดยอดความมันที่ท่านต้องไม่พลาดมาพิสูจน์กันใครสุดยอดและองอาจโอกาสของคนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว
เชื่อมเกมเล่นกันได้ดิ ตัวมึงอ่ะ
โตโยต้าราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์โตโยต้าราชันฟุตบอลไทยลีกสูงสุดของไทยที่ต้องดูต้องเชียร์โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกสุดยอดความมันที่ท่านต้องไม่พลาด มาพิสูจน์กันใครสุดยอดและองอาจโอกาสของคนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว โตโยต้าสร้างสรรค์บอลไทยสปิริตยิ่งใหญ่ของคนทั้งชาติ